สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกทุกวันคลิปทุกเวลาเลยนะคะ
ลงค่ะ
วันละ หนึ่งถึงสองคลิป
หรือว่าค่ะ
จะเป็นลงตอนเช้าตอนเย็นตาลงนะ จะมาช้าหรือมาเร็วก็มาอยู่แล้วค่ะ
มาค่ะ
อัปเดตชีวิตประจำวันให้ทุกคนดูนะคะ สั้นๆ แต่แต่ละวันก็ไม่มีอะไรมากมายเลยชีวิตแต่ละวันไม่มีสาระแก่นสาระอะไรกล้องนะคะ
เพราะเลยค่ะ มีแค่เลย
แล้วก็หัวใจที่จะถ่ายทำคลิปก็มีความอยากที่จะทำนะคะ
แต่คลิป
เพราะว่ามีความสุขที่จะทำแม้จะบ่นหน่อยนะคะ
ถึงค่ะ
หรือว่าพูดอะไรไม่เข้าหูหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พูดไปเพื่อความอรรถรสแล้วก็เมาท์มอยอย่างคนแบบนี้นะคะ
ก็เป็นมัน
ถ้าได้พูดแล้วก็พูดไม่หยุดนะคะ วันนี้ก็เสนอเมนูแซ่บๆตอนเช้าที่ว่าตื่นมาก็ได้กินเลยบอกนะคะมะละกอลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะคะ
ชนิดเลยค่ะ แอบกระซิบเลย
ถ้าไม่มีแล้วก็คือไม่ได้กินอีกแล้วคนคิดถึงเมนูส้มตำนะคะ
ว่าทุกเด้อ
เลยต้องถ่ายทำค่ะก็กินตำถั่วตำแตงแทนก็ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็ได้ด้วยคาถาเสกทุกคาถาให้ทุกคนดูนะคะ
ไม่มีมะละกอ ไม่ได้ เหมือนจะ ให้มีค่ะ
ทุกคนเข้ามาดูเยอะๆค่ะ ต้องได้ด้วยเล่ห์หรือด้วยกลมันต้องได้อะไรสักอย่างสินะคะ
แต่บ้านหนู
ก็เป็นครอบครัวธรรมดาค่ะ ไม่ได้วิเศษอะไรนะคะ ไม่ได้ไปดึงดูดไม่ได้มีคอนทงคอนจัดฉากนะคะ
จัดคอนเทนต์
หรือว่าไปทำคลิปอะไรอยู่ที่ต่างๆนะคะ ไม่ได้ว่างขนาดนั้นถ่ายไปนะคะ
มีอะไรก็ค่ะ
แล้วก็พากย์เสียงสนุกสนุกไปนะคะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดสามารถติเตียนได้นะคะ รับฟังหมดคลิปมานะคะ
ทำค่ะ
ก็ทำคลิปมาตั้งแต่อายุประมาณ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ นะคะ ตอนนี้ก็ สิบหกต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ทำต่อค่ะ
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทำอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังทันค่ะที่ได้ทำนะคะ
ก็มีความสุข
มันทำไปเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำค่ะ โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมก็ว่างเวลาขยันนี่เว้าดีคัก
ไว้นะว่าง
แต่เวลาขี้คร้านนี่บอกเลยเนาะบ่มาโพให้เห็นเลย
ก็ขอกราบ
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ว่าแต่ก่อนไม่ค่อยลงคลิปนี้ก็คือมีกำลังใจนะคะ
ตอนเลยค่ะ
ก็จะกลับมาลงคลิปอย่างที่พูดไว้เลยนะคะค่ะ
อันนี้นะ
ก็กำลังทอดลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นหมูแท้เลยนะคะ
เป็นหมู
ที่ว่าหนูไปซื้อกับแม่มาจากตลาดเองเลยนะคะ
ขอทำค่ะ
แล้วก็ไม่มีแป้งเยอะด้วยค่ะ มีแต่เนื้อหมูนะคะ
นุ่มอร่อยค่ะ
แล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ แล้วก็ทอดกุนเชียงนะคะ พ่อกับแม่จะหั่นกุนเชียงไม่เหมือนกันหั่นอันกลมๆนะคะ
แม่จ๋าจะชอบค่ะ
อันเล็กๆ แล้วก็บางๆค่ะ แล้วก็ได้นะคะ
ส่วนพ่อหลายชิ้น
จะหั่นหนาๆเฉียงๆแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับที่เขาทำขาย แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะคะ
ส่วนหนูแล้วเหรอ
โอ้ยบ่คือกันค่ะ สองสเต็ปมาร่วมกัน บางอันก็คือแม่ บางอันก็คือชิ้นจนกรอบแล้วนะคะ
ลูกชิ้นโพ
แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ เก็บไว้ก็คือเอาน้ำมันมาทอดกุนเชียงต่อกุนเชียงลงไปทอดเลยนะคะ
ใส่กุนค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ ทอดแป๊บเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันน่ากินมากเลยนะคะ
สีสันร้อน
ตำส้มตำก็ต้องแวะมาดูกระทะด้วยค่ะ พลิกไปพลิกมาไหม้นะคะ
ก็เกือบจะค่ะ
แต่ก็ไม่ไหม้ค่ะ พอดีว่ามาพลิกทัน เพราะว่าก็ต้องตำส้มตำไปด้วย แล้วก็มาดูกุนเชียงทอดไปด้วยก็กินอะไรแบบง่ายๆนะคะ
ร้านนี้ค่ะ
กินเมนูโปรดเมนูชอบเลยค่ะชอบเอาไปกินตอนเย็นนะคะ
ปกติจะชอบ
ชอบกินอาหารตอนเย็นค่ะ อาหารประเภทแบบนี้ แต่วันนี้ก็มากินตอนเช้านะคะ เพราะว่าความยากค่ะ
ก็เอาลูกชิ้นนะ
แล้วก็กุนเชียงนะคะ มาไว้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ มาตำส้มตำกันต่อส้มตำบ้านหนูนะคะ
ส้มค่ะ
ก็ตำเท่าที่มีเลยค่ะ ก็คือมีเครื่องเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะกระเทียมนะคะ
ก็คือใส่กระ
แล้วก็พริกสด แล้วก็น้ำตาลตาลทราย
ตำน้ำ
แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ จะทำให้ไม่กระเด็นใส่เส้นมะละกอลงไป
แล้วก็จะค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวตามใจชอบเลยนะคะ
แล้วก็ปรุงรส
แต่ละบ้านปรุงไม่เหมือนกัน แต่ว่าส้มตำเขาก็น่าจะปรุงแบบคล้ายๆกันนะคะที่ว่าบางครั้งก็ใส่ม่วงนะคะ
กันนะคะ
ใส่มะเขือใส่มะขามเปียกใส่ผักต่างๆลงไปด้วย เพื่อเพิ่มสีสันใส่แบบมะเขือเคือวันนี้ก็คือใส่เท่าที่มีนะคะ
มะเขือเทศ
มีแค่นี้กับหัวใจมะนาวลงไปนั่นนะคะ
ใส่ค่ะ
แล้วก็ใส่แบบเป็นเปลือกลงไปด้วย มันจะได้แซ่บๆก็ไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ
แซ่บนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่อะไรนะ ถ้าแบบยังไม่หวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้ค่ะนะคะ
ที่สำคัญ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าโคเลโคเลให้มันเข้ากันเลยนะคะ
ก็ค่ะ
บอกเลยอร่อยใช้ปลาร้าขวดนะคะ
ปกติมาก
วันนี้ใช้ปลาร้ากระปุกค่ะ อร่อยมากแบบว่าแซ่บๆนะคะ
นัวมาก
มีต่อนปลาร้าด้วยค่ะถ้าไปกินกับผักจะยิ่งอร่อยค่ะ
ตำนะคะ
ก็คือตอนที่พ่อกินนะคะ พ่อก็จะชอบเอามากินกับผักกระเฉดผักกระเฉดมันอร่อยนะคะ
ก็บอกว่ากินกับ
ถ้ากินแบบบ้านๆแต่ถ้าเรากินแบบว่าไทยๆหน่อยๆนะคะ ก็จะกินกับแตงกวาเราไปซื้อตามร้านนะคะ
แต่ถ้าผักกาด
เขาจะให้พวกผักบุ้งมานะคะ บางร้านก็ให้สายบัวมามีร้านนะคะ
แต่ก็มีค่ะ
มีบางร้านนะคะ ที่หนูไปซื้อเขาให้ถั่วงอกมาด้วยค่ะ มากินอะไรนะ กินส้มตำกับถั่วแล้วแต่ความชอบค่ะ
อันงอก
บางคนก็ว่าเข้ากัน บางคนก็ว่าไม่เข้ากันว่ากินกับเนื้อสัตว์นะคะ
แต่หนูนะคะ
หรือว่ากินกับกุ้งอร่อยสุดค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ตักข้าวเรียบร้อยแล้วข้าวสามคนนะคะ
นั่งกินค่ะ
ส่วนน้องกำลังเรียกมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนกับครอบครัวแบบง่ายๆตอนเช้านะคะ
ข้าวไหน
ก็เป็นความสุขในชนบทนะคะ
สุขอีกอย่างค่ะ
บรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็ไม่วุ่นวายหรอกค่ะ อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ ก็เรื่องการทำงานนู่นนี่นั่น แต่มันก็เป็นเรื่องปกติเราก็ต้องสู้ต่อนะคะ
ชีวิตค่ะ
ยอมเหนื่อยดีกว่ายอมลำบากปิดเทอมนะคะ
คือช่วงค่ะ
หนูก็ไม่ได้ตื่นเช้าอะไรเลยค่ะ ก็ตื่นประมาณเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ แต่ว่าแม่ก็ชอบปลุกตั้งแต่ตีห้าครึ่งหรือหกโมงตื่นแต่เช้านะคะ
แม่อยากให้นะคะ
เพราะว่าก็ต้องไปเปิดร้านด้วย อีกอย่างแม่อยากจะให้ตื่นใส่บาตรด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่พ่อใส่นะคะเช้านะคะ
ให้ตื่นค่ะ
จะได้ต้องไปทำงานต่อค่ะ ถ้าตื่นสายนะคะ งานอะไรก็จะมากองกันตอนสายๆกว่าจะทำเสร็จก็ประมาณตีห้าครึ่งหรือหกโมงนะคะ
ดังนั้นบ่ายเลยค่ะ
แม่ก็จะเคาะประตูโป้ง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 นอนดึกนะคะ
ถ้าแล้วค่ะ
บอกเลยขอบตาดำไม่ไหว แต่ถ้านอนเร็วนะคะ โอ้ยหามือนอนเว้นให้พอนอนดึกมากเลยนะคะ
ช่วงนี้ก่อน
ไม่ค่อยนอนเร็วเลยก็คงจะเปิดเทอมแล้วนะคะ
อีกหน่อยค่ะ
อีกเกือบเดือนกว่าเดือนนะคะ
ไม่ถึงค่ะ
ประมาณเดือนหน้ากลางเดือนหน้าก็จะเปิดเทอม ดังนั้นต้องฝึกตื่นเช้าแล้วค่ะ ไม่งั้นไม่ทันรถโรงเรียนแน่นอนจะขึ้นม
แล้วทีนี้ก็
สี่แล้วนะคะ โตอีกปีแล้วค่ะ อีกประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ก็จะอายุครบ สิบหก ถึงจะโตแต่ก็โตแค่หน้ากับอายุค่ะ
ปีแล้วค่ะ
แต่สมองยังปัญญาอ่อนมะปรางเปรี้ยวก็ติดนิสัยเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
อยู่บ้านก็ช่วยงานบ้าง แล้วก็ไม่ช่วยงานบ้างค่ะ
ตามประสาเด็กแล้ว
เพราะแม่ก็บอกว่าน้องยังไม่โตนะคะ ให้น้องโตอีกนิดจะสอนให้ช่วยการทำงานค่ะ ตอนนี้ก็ทำไปก่อนโตก็แบบนี้แล้วเนาะ
ลูกคนโต
แค่มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกค่ะ ก็แค่แบบบางครั้งก็แบบพูดเล่นกับน้องหยอกล้อให้น้องแบบว่าอยากให้น้องทำงานช่วยเข้าใจนะคะ
ลึกๆแล้วก็ค่ะ
น้องก็ยังเล็กก็เราเกิดก่อนเนาะ ถ้าเราเกิดหลังก็คงทำช้าแต่ยังไงก็ต้องทำอยู่ดีต้องวิ่งเหมือนกันนะคะ
เพราะอายุค่ะ
อายุมันไม่ลดลงเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ต้องโตขึ้นทุกวันว่าจะไปไหนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ
ลืมบอกนะคะค่ะ
ออกไปข้างนอกกันค่ะ ไปร้านค้านะคะ ทุกคนคงแปลกใจนะคะ แต่งตัวเหมือนกับจะไปแดดมันร้อนมากเลยนะคะ
คือทุ่งนา
จนไม่สบายเลยค่ะ แม่จ๋าก็เลยอยากจะให้แบบใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาวเพื่อ save ตัวเองนะอากาศร้อนจนมันแบบทำให้ป่วยง่ายเลยนะคะ
เพราะว่านะคะ
วันนี้ก็มาซื้อขนมไปให้ก็มาซื้อขนมไปให้น้องนะคะ
น้องกันค่ะ
หนูก็แบบใช้เงินเก่งมากเก่งทั้งพี่แต่ละวันนะคะ
คือทั้งน้อง
ไม่ได้พูดเล่นเลยนะคะ ไปร้านค้าวันละ สี่ห้ารอบค่ะ ไปเช้า ด้วยไปเที่ยงไปบ่ายแล้วก็ไปตอนขี่รถเป็นแล้วก็ไปง่ายนะคะ
คือเราเย็นด้วยค่ะ
ไปแล้วก็ไม่ซื้อน้อยๆด้วยนะคะ ซื้อห่อละสิบบาทขึ้นไปด้วยค่ะ แล้วก็ซื้อประมาณแบบว่าสี่น้ำด้วยนะคะ
รวมไปถึงห้าห่อ
ไม่ต่ำกว่าแบบว่าสี่สิบขึ้นไปเยอะสุดก็หกสิบแต่ว่าต่อรอบนะคะหนึ่งวันก็คือไปสี่ห้ารอบเลยเก่งนะคะย่าให้เงินมาเท่าไหร่พ่อให้เงินมาเท่าไหร่แม่ให้เงินมาเท่าไหร่ก็หมดเกลี้ยงค่ะเงินตัวเองไม่ใช้นะใช้แต่เงินคนอื่นแต่มาม่าไปซื้อแต่มาม่ามากินโอ๊ยตายแล้วพี่ทั้งน้องมากเลยซื้อเยอะนะคะ
เชิญใช้เงินค่ะ เย็นนะคะก็กิน ใช้เงินเก่งทั้ง ไม่ต้องค่ะ
เพราะว่าต้องซื้อให้เท่ากันค่ะแล้วก็ซื้อมาแบ่งกันด้วย เพราะว่าต้องซื้อคนละอันเลยนะคะ ไม่งั้นตีกันหนูโตแล้วจะกินอยู่เหรอแต่หนูก็บอกว่าอยากกินเหมือนเดิมค่ะยังไงก็ให้น้องแล้วนะคะ
แม่บอกว่าค่ะ ซื้อมาอยากนะคะ
ทีนี้ก็จะชวนน้องออกไปหาย่าค่ะ ไปหาย่าเฒ่าไปเล่นกับย่าบ้าง เพราะว่าปกติมีแค่หนูไปหาน้องนะคะ
ย่าเท่าก็ถามนะคะ
อยากจะให้น้องไปเล่นด้วยบ้างนะคะ ก็เลยจะชวนน้องค่ะ เสร็จแล้วก็จะแวะไปโรงงานด้วยค่ะ
จะไปให้ได้นะคะ
เพราะว่าน้องชอบอยู่บ้านชอบดูทีวีนะคะ แล้วก็ชอบเล่นกับหนูแฮมเตอร์เกลี้ยกล่อมน้องนะคะ
ดังนั้นก็ต้องค่ะ
แล้วก็สัญญานู่นสัญญานี่แล้วก็ชวนเล่นนั่นเล่นนี่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาไปด้วยไปนะคะ
ท้ายก็ยอมค่ะ
แต่ใช้เวลานานมากค่ะ แล้วก็ใช้ให้น้องจัดหมอนนะคะให้เป็นระเบียบแบบนี้ก่อนที่จะออกจากบ้านเลยค่ะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ
คือต้องจับหมอน บ้านย่าเท่าก็อยู่
ห่างจากบ้านแค่ประมาณ ยี่สิบสามสิบเก้าได้แต่ละซีซั่นนะคะ
จะไปเองค่ะ
ต้องหยุมหัวกันดูตลอดเลยค่ะต้องขอเอาดีๆค่ะ
ขนมน้องนะคะ
ไม่งั้นน้องก็จะแบบไม่ให้เลยนะคะ ยึดไว้คนเดียวแบบนี้เลยค่ะ บางครั้งก็หยุมหัวกันเอานะคะคนแบบนี้นิดหน่อยนะคะ
น้องก็จะเป็น
มีอะไรหยิบเอาหมดก็เหมือนของคนอื่นก็เหมือนของหนูของพี่ก็เหมือนของหนูขอน้องนะคะ
หนูก็แบมือ
ขอดีๆไม่ได้ก็จะหยุมนะ จะเอามาให้ฉันไหมจะเอามาให้ฉันไหมเอามานะคะ
ท้ายก็ยอมไหม
ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ ตอนเด็กๆ เวลาเราจะแบ่งให้ใครเรามีสองกล่องเหมือนกันนะคะ เราก็จะชอบเปรียบเทียบกันว่าอันไหนดีของเราอันไหนไม่ดีของเขาทั้งๆที่มันก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ
ก็เคยทำกับคนอื่นเหมือนกันน้องด้วยนะคะ
ร่มให้
ไม่ใช่ค่ะกางร่มให้ตัวเองให้น้องใส่หมวกไปร้อนมากค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ
บ้านย่าคืออยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไปเล่นกับย่าบ้างนะคะ
ว่างก็ค่ะ
แต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ไปเลยค่ะเด็กๆนะคะ
คือตั้งแต่
ก็ชอบแบบไปพูดคุยกับย่าชอบเล่นอยู่กับย่านะคะ เพราะว่าย่าแบบว่าสนุกสนานแล้วย่าก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นเด็กย่าก็เคยเลี้ยงหนูมาบ้างด้วยนะคะก็คือมองไม่เห็นแล้วค่ะ
ตอนเด็กค่ะ ย่า
ตอนที่ย่ามองเห็นตอนที่น้องเกิดใหม่ๆย่าก็ยังเดินข้ามถนนมาหาตลอดเลยค่ะแปดสิบเศษๆแล้วนะคะ
ย่าก็อายุประมาณ
ตอนนี้ย่าก็มองอะไรไม่เห็นแล้วค่ะแม่หรือว่าหนูทำอาหารอะไรนะคะ
พ่อเวลา
ก็จะเอามาแบ่งย่าด้วยค่ะ ถ้าทำเยอะนะคะทุกครั้งนะคะที่ได้มาเล่นกับย่าค่ะครั้งก็เล่นประมาณ
ก็มีความสุข ก็เล่นแต่ละครั้ง
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ บางครั้งก็เล่นเป็นชั่วโมงเลยประเทศไทยนะคะ
เลยอากาศประเทศ
จะร้อนไปไหนจะร้อนเพื่อบ่นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อะไรก็